มาค่ะทุกคนวันนี้เรามากางแผนที่เกาะพีพีเริ่มจากตรงนี้นะคะ แล้วเราจะไปท่าเรือ ซึ่งในระหว่างทางเนี่ยค่ะ เราก็จะเจอวิวสวยๆนะคะ แล้วก็สถานที่ต่างๆ ที่เอามาให้ดูแบบคร่าวๆนะคะวันนี้ ไปกันเลย
สวัสดีค่ะทุกคนวิดีโอนี้จะเป็นวิดีโอแรกของช่องเรานะคะ Life on พี พี คือต้นมะขามพันปี <laughs> จริงๆมันไม่ใช่ต้นมะขามพันปี มันไม่น่าจะมีอายุถึงพันปีเนาะแต่ว่า มันคือต้นไม้ที่เก่าแก่แหละ น่าจะละน่าจะเกือบร้อยหรือเป็นร้อยอะ ตรงนี้ก็จะเป็น ยิปซีซีวิว นี่จะเป็นโรงแรมนะคะ ซึ่งตอนนี้ไม่ได้เปิดทำการ นี่ค่ะ พื้นที่เขียวสวย เป็นหน้าฝนนะคะ แต่วันนี้อากาศดี อันนี้ก็จะเป็นทางที่เราจะไปท่าเรือกันนะคะ วันนี้ ก้าวแรกที่คุณจะมาถึงพีพีก็คือ คุณต้องมาถึงท่าเรือก่อน เราจะไปทำความรู้จักท่าเรือกันค่ะ เรามาถึงตรงนี้นะคะ เป็นถนนที่ เลียบทะเลค่ะ อันนี้ก็จะเป็น ที่ที่ พี่ๆเรือหางนะคะ เขาเคยนั่งเรียกลูกค้ากันตรงนี้ไหนมากอะวันนี้อากาศดีมากอะทุกคน ไปเลยค่ะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นโรงแรมนะคะ พีพีดอนชูกิต นี่น้องนนท์ค่ะ เป็นผู้จัดการ เราเดินผ่านร้านค้านะคะ แล้วก็ สถานที่ซึ่ง บางวันก็ปิดนะคะ ปกติแล้วอ่ะ พีพีอ่ะ จะไม่มีวันหยุดนะคะ คนทำงานที่ พี พี คือจะไม่มีวันหยุด แต่ช่วงนี้คือ หยุดได้จ้า วันนี้ที่นี่เขาหยุดนะคะ วิวดีมาก ถ้าทุกคนมาก็นี่เลย มีสระน้ำนะคะ ถ้าเกิดว่าแวะรับประทานอาหารคุณสามารถว่ายน้ำได้ที่นี่เนาะ นี่คือ เจ้าถิ่น เมื่อวาน เอ้ย วันก่อนนะ เราโดน โดนปล้นมาแล้วครับ เดี๋ยวเราจะมีวิดีโอให้ดูว่าเราโดนปล้นยังไงเนาะ เราเห็นท่าเรือจากไกลๆแล้วนะคะ อันนั้นคือ เรือลำใหญ่ที่จอดอยู่นะคะ เป็นของบริษัทอันดามันเวฟที่ให้บริการจะเป็น วันเว้นวันนะคะ นะคะ แต่มันจะมีอีกบริษัทหนึ่งชื่อ ชูกิตนะคะ บริษัทนี้จะ วิ่งทุกวันค่ะ ออกจากกระบี่นะคะ อ่า ตอนสิบโมงครึ่งค่ะ เดี๋ยวถ้าเกิดมีใครสนใจถามเวลาหรือว่าอยากจะมาเที่ยวถามเวลาได้นะคะ นี่จะเป็นถนนหลักนะคะ ที่เราใช้กันในเกาะพีพีนะคะ จะเป็นถนนที่เลียบ หาดมาทางนี้ค่ะ ก็จะมีร้านอาหารมีโรงแรมนะคะ ตรงนี้โรงแรมชื่อว่า ชาวเกาะนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ดูป้ายกันอีกที เขาก็จะมีร้านอาหารตรงนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเมนูอาหารเนาะแวะดูนิดนึง สำหรับเมนูอาหารนะคะ อันนี้เป็น Thai food เนาะ มี drink breakfast น้ำเปล่าก็คือ ยี่สิบบาทนะคะ เป็นอันแรกเลย ถือว่าราคาอยู่ในราคาที่แบบว่า ปังมากอะ ปังมากอะค่ะคุณ อ่ะ ดู Thai food ส้มตำแปดสิบบาท นะคะ แกงมัสมั่นอะไรอย่างนี้ โอ้มีเมนูหกสิบบาทด้วยคุณ เออ เอาสิ คือโรงแรม สามารถจองได้นะคะ ผ่านเพจเรา ขายของ <laughs> เดินต่อค่ะ ร้านค้าส่วนใหญ่ก็ปิดนะคะ ตรงนี้จะเป็นร้าน souvenir ปกตินะคะ ก็จะมีของของที่ระลึกขายแบบนี้ อืม แต่ตอนนี้ปิดนะคะ ก็มีแค่สองสามร้านนะคะ ที่ยังเปิดอยู่ ร้านดำน้ำ ร้านดำน้ำก็ปิด ในซอยนี้ก็จะคึกคัก แต่เราจะพามาดูวันหลังนะคะ วันนี้ไปท่าเรือกันก่อน ถึงแล้วค่ะทุกคน ท่าเรือเกาะพีพี อันนี้นะคะจะเป็นจุดแรกที่คุณจะเห็นเมื่อคุณมาถึงเกาะพีพีเนาะ <laughs> อ่ะจะเป็นจุดคัดกรองนะคะ ตรงนี้คือทุกคนต้องลงเรือแล้วก็มาต่อแถวนะคะ เซ็นชื่อแสดงบัตรประชาชนนะคะ อันนั้นจะเป็นเรือ เรือเฟอร์รี่นะคะ ที่ทุกคนจะโดยสารมา แล้วก็จะมีเรือสปีดโบ๊ทนะคะ ปกติก็จะจอดอยู่แถวๆนี้นะคะ นี่ก็จะเป็นเรือดำน้ำ มันจะเป็นเรือดำน้ำแบบสกูบ้าไดวิ่งค่ะ ก็มีทั้ง snorkeling และสกูบ้าไดวิ่งนะคะ แต่นี่คือท่าเรือบรรยากาศท่าเรือที่เรา จะพาคุณมาดู ในจุดแรกที่คุณจะ ก้าวเข้ามาเหยียบเกาะพีพีนะคะ แล้วคุณจะเห็นเบอร์เกอร์คิง <laughs> เอาล่ะ อ่ะ เราก็มาดูบรรยากาศอย่างอื่นกัน อันนี้จะเป็นถนนที่ติดกับท่าเรือนะคะ ก็เดินชมวิวกันได้สวยๆ อันนี้จะเรียกว่าลานปลาใบ ลานปลาใบ ซึ่งบางทีอ่ะมันจะเป็นจุดนัดพบนะคะ ของการมาออกทริปเรือหรืออะไรต่างๆนะคะ
เราจะ มาถึงช่วงสุดท้ายกันแล้วค่ะสำหรับกางแผนที่เกาะพีพี อี พี หนึ่ง แล้วมาเจอกัน episode ถัดไปนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมหาดต่างๆนะคะ รอชมกันด้วยนะคะ ขอบคุณมากเลยที่ดูกันจนจบถึงตอนสุดท้ายนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้าจ้า ขอบคุณค่ะ